สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ในงานหนังสือมหกรรมแห่งชาติของภาคใต้ครับผมมหกรรมหนังสือภาคใต้ของ 21 กุมภาพันธ์ แต่วันนี้วันที่2ไม่แก้หน่อยอ่ะ
2 ถึง 11ไอ้หนู
แต่2ถึง 11นะครับตอนนี้เราอยู่วันแรกแล้วก็อันนี้นะครับอาบะเรนเจอร์
ไม่เป็นก็เรนเจอร์นะครับ
มันเหมือนกัน
คนละก็อยู่ในกลุ่มเซนไตอะเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ก็ได้ใช่ก็ได้
อยู่กับป้ายหน้างานนะครับ ผมไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอ่ะ
เจ้าที่ศาลเจ้า
วอก็ถ่ายไงอ่ะ
เจ้าที่กับศาลเจ้า
มึงโปรโมททำไม
ก็เนี่ยเจ้าที่ศาลเจ้า
เหมือนอยู่
ศาลเจ้าบ้านตัวเองเหรอ
ซุ้มเวทีตรงนี้ก็จะมีคอสเพลย์นะครับ ก็อันนี้มึงออกไปดิสาวๆก็จะลง น้องแคทครับผมกับน้อง ชื่ออะไรนะ
ยังไม่ทันถ่ายรูปเลย
โนนานะครับ
อ่ะนาโนพอค่ะพี่
ตรงนี้ก็จะมี ออกกล้องไหมออกกล้องไหมออก vlog ไหม
ได้ครับอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมอความารีนเฮ้ยหน้า
เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเยอะ
ไม่ได้ขอ
ออกกล้องพี่ vlog ถ่ายแบบอ้วนๆหน่อยถึงจะได้แบบประจานพี่ได้
คุยอะไรมึงเนี่ย
ทำงานเยอะแล้วอ้วนไง ถ่าย vlog ไปขยักลงกล้องมา
อะไรเราเป็นไอดอลเพิ่งมาโทษทีนะผมตื่นสาย
พี่ลงช่องไหมพี่ลงช่องไหมเอาหน้านี้ลงช่องเอ้ย
ไม่เอา
เมื่อกี้ ลงไหมมึงลงไหม ไม่ก็คือว่าถ่ายเป็นแบบไอ้นี่ลงนะแบบให้เห็นบรรยากาศในงานนี้
สวยมากค่ะ
บอม ตัวจริงมันไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
คือตัวจริงมันสวยกว่านี้
ตัวจริงมันนั่งแล่สายทองแดงขายอยู่
ไม่ได้แล่สายทองแดงขายสวยไป
นี่หน้าเหมือนกันเปล่า เนี่ยหน้าเหมือนในรูปป่ะ
เอ้ยพี่หน้าเหมือนกว่าเลย
ชื่ออะไร
ผักบุ้ง
ไม่ใช่ผักบุ้งเมื่อกี้ก็ขนมจีนเมื่อกี้
ไป จำหน้าจำ
ชื่อที่เขาใช้เรียกแบบคนรักเรียกแฟนอะไร
หัวใจ
ไม่ใช่ใจมีคำว่าใจถูกแล้ว
รัก หวานหัวใจ
มีคำว่าหวาน
ก็หวาน
หวานอะไรมีคำว่าใจ
หวานใจ
ใช่ถูกครับ
งานหน้าเดี๋ยวถามอีก จำไม่ค่อยได้
เก๊กะ
ลงกล้องลูกลงกล้องลงกล้อง ลงกล้องลงคอลงไอ้นี่ลงช่อง
ค่ะพี่ตั้มมองแล้ว
ไป
หนูโสดมากหนูยังหนูต้องการแฟน YXNARIA/07 IG หนูโฟมาด้วย
อะไรตะโกนที่อะไรแปลก
ลงกล้องลงกล้อง ยัง
ขโมยของทำไม
เอาไปลงช่องด้วย ว่ะ
ขอถ่ายแบบเนี้ย ไอ้ยา
พี่ตั้มทำไมทำร้ายเพื่อนหนูแบบนี้
พี่ยังไม่ทำอะไรเลย
สวัสดีครับว่ะ
ไม่แปะจีไม่แปะนี่นะ
ไม่569ดีกีฟอร์ไม่ได้ค่ะ I underscore M underscore WANJI ค่ะ
YXNARIA/07 ค่ะ
ช่วยกูด้วย
TikTok ก็อันเดียวกันค่ะใช้รูปกุ้ยตรงค่ะ
ดีกี้ค่ะ
พี่ไปไหน
อ๋อยศที่ไหนอะนั้น
พี่ไปไหน
เอาขยะไปทิ้งสิคะเป็นคนดีสีสังคมเนาะต้องขยะไป
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยพวกที่กินแล้วแบบไม่เก็บ
จริงๆคือจะเอาไปวางข้างๆแต่แบบพอผมถือกล้องมาด้วยก็เลยสร้างภาพ
ไม่เอาไปทิ้ง อ๋อต้องสร้างภาพไว้ก่อนใช่ไหม
พี่นี่ขยะพลาสติก
มันคือขยะรีไซเคิล
แก้วมันก็รีไซเคิลได้ไง
ไม่มันรีไซเคิลไม่ได้น้ำลายเธอปากเธอเป็นโควิดหรือเปล่าเป็นเอดส์หรือเปล่าแล้วเธอไปรีไซเคิลเหรอ
ไม่มันก็เอาไปบดเครื่องเหล็กไง
ไปบดเครื่องเหล็กทำไมอ่ะ
แล้วเขาไปทำเป็นขวดต่ออีกทีนึง
มันเป็นพลาสติกไปบดเครื่องเหล็กทำไมอ่ะ
เนี่ยพี่ ผมไม่คุยกับพี่แล้วพี่ไม่รู้เรื่อง
เราเถียงไม่ได้หรอก
ตัวจริงเราขาวมากค่ะตัวจริงเราผอมสูงสวยมากค่ะ
อะไรมัน แบล็กเมล
เสียงตัวจริงไม่ใช่เป็นงี้เบิก
คนจัดงานอีกแล้วอ่ะ แบล็กเมลคนจัดการบ่อยนะตั้มมึงอ่ะ
ตัวจริงก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะปกติก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะใช่ไหม
โดนทุกงาน
ดูนะฮะดูนะฮะสันดาน
มันเล่นทุกงานในหมอเนี่ย
ใครเป็นแม่ คือเรามันสวยไงคือแบบถ่ายมุมไหนมันก็ไม่มีหรอกนะ
ทำไมโหดร้าย
คือคนสวยมองไหนก็สวยอะทำยังไงก็
คือแบบ
มึงถ่าย
สวย
โอ้ยเราถ่ายไม่โดนหน้าเลย
ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายไปอย่างนี้แหละแล้วก็ไปลงเลยขี้เกียจ
ไม่ค่อยติดหน้าเลย
ทุกคนฮะไม่ต้องไป
เฮ้ยมันขโมยโทรศัพท์ไป
ทุกคนฮะไม่ต้องไปซับช่องมันนะฮะมันเป็นช่องปลอมฮะเดี๋ยวผมพาไป ไม่ต้องไปซับมันนะฮะ
ว้าว
ทุกคนครับกด report ช่องมันเลย
ผมจะมาทำ challenge เอาคนชื่อตั้มไปโดดลงบ่อขี้กันนะครับวันนี้เราจะพนันเงินด้วยกัน 10,000 บาทผมมิสเตอร์ตั้ม ไปกันเถอะครับลงถังขยะเลย ผมจะให้คุณ100 บาทและกับการที่คุณจะต้องไปลงถังขยะตรงนั้น
มึง เดี๋ยวมึงท้าใครนะ
ถ้าคุณ
ท้าคนชื่ออะไรนะเมื่อกี้
ไง จะให้ผมพูดชื่อจริงคุณไหม
ไม่ต้องไป
ไมค์ไทสัน
อะไร
ผมขอท้าคุณในลงถังขยะผมจะจ้างคุณ100 บาท
ถ้าเลี้ยงข้าวได้กูไป
100 บาทลงถังขยะ100 บาทเท่านั้นลงถังขยะ
เนี่ยมีคนอยาก challenge มีคนอยาก challenge
ผมคือมิสเตอร์ตั้มประเทศไทยผมไม่ใช่ไมค์เมเนตผมเป็นมิสเตอร์บีท พี่ไม่ห้ามกูหน่อย
ห้ามเชี่ยอะไรวะ
มันจบแล้วครับนาย
เห็นเพื่อนมีความสุขกูก็ไม่อยากห้าม
เอาหน้าจานเลยมาแปะตรงนี้
ไอ้เหี้ยนะเนี่ยคนข้างรักจันเลสเว้ย
เอาภาพที่พี่ตั้มโปรยใช่ไหม เอาภาพที่พี่ตั้มโปรยใช่ไหมแบบกูจะฟันมึง
คนข้างรักจันเลส คนรับบททำพิทะลุ
ขอปิดแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้ว เขาออกกล้องยันวินาทีสุดท้าย